บอกว่าอย่าปีบาเพิ่น
สวัสดีครับพี่น้องนะครับ
เอาบอกบ่แม่นสิหมายถึงหนูนี่ไหมบ่
ผู้เพิ่นน่ารัก
เอาเด็กๆอีกจักคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะครับ
แม่นหมายถึงหนูนี่ไหมหนูจะว่า เอาไอ้คัน
เบิ่งความม่วนความซื่นครับพี่น้องนะครับ
เจ้า 20 บ่ซื้อหนูขอเขาแต่ปี15ได้บ่
สิไปรอดสังกะสีบ่ได้เด้
ทีมงานแมวล่านะครับ สัญจรมา
บ่ได้หมอลำ
เพราะว่าหมอลำออนไลน์นี่เรามีระบบสังกะสีหนาแน่นจริง
พอกับ พี่เอพี่โอพี่พรชัยนะครับพร้อมกับ
ๆ
เขาบ่ได้
เอ อเอากล้องวงจรปิดจังว่าน้อย
น้องนุชวิลาวันนะครับ
ปิดกระมือเติบ
เนาะ
แต่ว่า
รถ
มาแบบ
แฟนคลับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงน่ารักอีหลีเด้
บ่ฮู้ว่าสิมานะครับน้องนุชวิลาวันนะครับ
อุ้ยนาฮากอ้าย
สู้ผู้สู้คนให้กำลังใจกัน
พร้อมกับยายสอนนะครับยายสอน
ปึ๊บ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 
บ่ว่าแต่ผู้ใดเนาะบ่ว่าแต่ศิลปิน
แน่นะครับแล้วก็
วงเพิ่นเด้
พี่ปอยฝ่ายด้วยนะครับ
ศิลปินอื่น ๆ ที่ไปรับเชิญ
แมน
สิได้ผลตอบรับกลับมาที่ดีมาก
คือให้เกียรติ
แมน
แม่นค่ะแบบว่า
อย่างสูงสุดเลย
อุ้ยเราสู่กันทางเด้มาจาก FC สาวน้อยบ้านนั่นบ้านนี่มัน
อันนี้น้องนุชวิลาวันนะครับ
เออเออแมนแมนครับ
ว่าอ้ายหนูเห็นเนี่ยอุ้ยน่ารักหลาย
โดยเฉพาะช่องทาง YouTube ของโอ
นี่ผู้นี้โกนไม่ร้อย300เห็นป่ะ
ค่ะ ปื๊ด
นี่คุณปิยวันก็
เพิ่นคือน่ารักแท้
นี่ เอา
คันแบบที่จริงอ่ะพี่น้องคะที่เหลือๆจากยอดต่างๆนี่พี่น้องโอนมาทางบัญชีหนูนี่หนูก็ได้หลายพันอยู่แน่นอน
หากินง่ายเนาะหากินง่ายเนาะ
9852029827กสิกรวิราวันสมบูรณ์ค่ะ เอ้าเขาก็บอกให้คนโอนดูเนาะ
โอ้คันแบบนี้นี่อ้ายคือสิบ่ได้น้ำมูดอก
ใครก่อน จังไหนอาจจะไม่ได้
จำได้แต่ซื้อเจ้าของ
เดี๋ยวนั่งยืนอยู่นี่มีผู้ใดบ่ท่านใดมาไล่น้ำมู
พี่โอ
โอ
หนึ่ง
้ย
เอา
เจ้าบ้านเจ้าภาพนะ มาพี่น้อง
บ้านเราได้ค่ะพี่น้องค่ะ
ครับ
เจ้าภาพเพิ่นขอบคุณ30 โล
แม่นบ่ล่ะ
ครับ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับ
เดี๋ยวแฟนคลับสิโอนมาเถอะมึงบ่เสียน้ำโจ
บ่เป็นหยังเพราะว่าไอ้ายที่อยู่ฮอดเที่ยงคืนแหม
รับพี่รับน้องก็พอละ ฮะ
เลี้ยพี่โอ
มาแล้วบัดนี้
เอาละ
ไปอีหลีอยู่เด้บัดอ๋อสิไปเรื่อย
เอา เอาคนละคนเอาคนเดียวบ่โดนไปละวันคนเดียวบ่
อ๋อดูไปแล้วว่าได้เลย
เอา ลำ
โอ้ยจะบอกเสียงใหญ่เนาะ
เอา
โอ้ก็ใหญ่ได้อเหรออาย
ลำ
เอา
เอาล่าพี่ล่าน้องละ
สาวกาฬสินธุ์ลำเพลินจากกรหนึ่งค่ะลำเพลิน เอา เป็นนักร้องได้ว่าเป็นตลกอย่ามาหัวกัน
ว่าแล้วอีปุกลูกบ่ยอมไปออกรายการน้ำมูเลยสดกินแต่ลูกชิ้นอย่างเดียวเลยว่าแล้ววะ
ปุกลูกบ่
เจ้ากินมากว่าแล้วว่าสนรายการเลย
คือให้เพิ่นว่าให้คักแท้
ลาจังว่าเปิดผ้าม่านกลาง แสงสว่าง สีขาวขาว และสาวก็เสมา
อันใดก็ครับ
อย่าท่าทางเลยเด้อ
ไผเกาะ สิว่าโดนนะบ่สิว่าโดนติดธุระ ครับเลยบ่ได้มาเพิ่นติดธุระเพิ่น
คิดว่ามีแฟนใหม่แล้ว
โอ้ยบ่ล่ะ เพิ่นติดธุระเพิ่นแล้วบ่ได้มาครับ อันนี้นะครับ พี่ได้เพิ่นเอาลูกชิ้นมาส่งมาสู่กินครับนะครับ
มา
FC สาวน้อย แซ่บบ่ แซ่บบ่
ขอบคุณมากๆนะคะ
นะครับแต่ครูเอบอกแซ่บก็คือแซ่บครับพี่น้องเพราะว่าครูเอ ฝีมือทาการทำกับข้าวสุดยอด
สีจ้ะ ตรงนี้ทีมเบื้องหลังสีแล้ว
ใช่ไหม
ใช่น้ำจิ้มอร่อย แต่ยังไม่ถามน้ำจิ้มแกสูตรแกหรือเปล่า
โอ้ยชายมาอายมาใจชมถิ่น
เดี๋ยว เบิ่งน้องนุชล่ำพี่น้อง
ไปชมถิ่นกาฬสินธุ์บ้านน้องสิร้องโห่สู่ฟังบ่ต้องตั้งใจก็รอฝนถึงฤดูปักดำสิหลังลงทางหน้าตามพวกน้อยใส่มาจากเขื่อนขึ้นจังเดือนสองแจ้งบ่มีเสากระมองตาเหลียวมองจ้องเขื่อนลำเปล่าตาเหลียวมองจ้องเขื่อนลำเปล่านางผู้สิงสูงยาวไปเที่ยวทัดน้ำตาถึงเดือนห้าสงกรานต์เดือนม้วนเจ้าของนั้นบ่ได้เอ้ยไหลเข้าหลังหู สุขสมชมแดนสีสดจังหวัดงามหมดจดเหมือนดังเมืองแมนได้ชมสมได้สุดแทบบ่มียาแค้นกาฬสินโสภา
ครู ฝากแป๊บหนึ่ง ฝากแป๊บหนึ่ง
เอาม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 าเอามาพี่มากราบแม่พ่อแม่ทราบว่าพี่มาเยือนเก็บดอกไม้แล้วจุดธูปจุดเทียนเก็บดอกไม้แล้วจุดธูปจุดเทียนยกมือหน้าเสียนในท่านช่วยคุ้มครองคุณจำลองผสมพระมิตร
ฝากแป๊บหนึ่ง
คุณจำลองผสมพระมิตรมาดังนกจิตของชาวน้ำดำกราบครานทุกวันยันค่ำมาเป็นผู้นำกาฬสินธุ์ถิ่นงามหันมาเบาเมืองงามน้ำแก่นหันมาเบาเมืองงามน้ำแก่นเป็นผู้ไปอาจหูอ้อยดูแล้วเที่ยวมาเมืองตรงฟ้าเกินมวลหัวใจเป็นผู้ไปเที่ยวชมสิบ่ลืมเมืองนอกสิบ่ลืมเมืองนอก
ดูไว้นะหมานะ
พี่น้องเอ๋ยไผว่าเมืองกสินนี่ดินดำและน้ำสูง ป่ากุปอนคือแขแกนหาง ป่าน้ำอ่อนคือหางปลาไหล ถ้ากระจันทองคือป่าลงอุดแตกจนจนคนสีหัวแซวมีสุอันสุแนวแอลระบำลำฟอน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณบอสโจค่ะไอ
โอ้คุณผู้จบผู้งามหน้าตาดีเสียงก็ดีไปขี่เทน่ายังบาดเนี่ย
ขอบคุณ ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณไอายหลายๆมื้อนี้ขึ้นหอดก็ถึงน้อง
ฉันละบอก
ครับ
ให้โอกาสแม่นค่ะมื้อนี้หังได้เตรียมโตแน่
ขอบคุณครับขอบคุณที่
แม่น
ครับ
ถือกล้องให้ครับ
ค่ะก็เลยเดินมาหาไอายขอบคุณเจ้าของสถานที่ขอบคุณทีมงานทุกคนเลย
ลูกชิ้นประมาณ 8 จานแล้วมั้งเนี่ย
โอ้
ขอบคุณ
แซ่
ครู
พี่โอพี่เอ
บน้ำจิ้ม
เอน่ารัก
พี่พรชัย
น้ำจิ้มก็แซ่บ
ตลอด
พี่ปอยฝ้าย
เฮ็ดเอง
ครับ
ครับ
พอแหลมเนาะ
จ้าจ้า
เบื้องน้องนุชเพิ่นสิกลับก่อนนะครับก็สิเหลือทีม
พอจืดเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณพี่สุขอบคุณพี่แก้ว ขอบคุณทีมงานไลฟ์สดขอบคุณพี่น้องอยู่ทางบ้าน
ครับ
ขอบคุณสุภูสุคนโอ้อัน ไล่ซื้อมาเบิดเลยเด้ตอนนี้ ขอบคุณเจ้าของน้ำค่ะ ที่พาตัวเองมาเมื่อนี้
ขอบคุณการบินไทยนะเนี่ย
และคุณเถาฟ้า
แมนการบินไทยที่บอสสนับสนุนให้เดินทางมานี่นะ
กระสันหน้าบ่ได้
บอกมันมาบ่ได้มัน
ติ
ติดน้ำแม่
แม่มันติดน้ำ
ค่าน้ำ
โอ้ยอย่าอย่างน้ำน้ำเลยทุน
ไม่อันนี้ บอแม่
นี่
โอ้ลูกชิ้นแซ่บมากครับพี่น้อง
ครับเอาแฟนคลับอยากเห็น
หมอลำกระเป๋าขาว
นะครับ เพิ่นขึ้นเวทีสาวน้อยเพียนแพงบ่ครับถ้าอยากเห็นก็พิมพ์คำว่าอยากเห็นถ้าบ่อยากเห็นก็ว่าบ่อยากเห็นเลย
แซ่บมากครับพี่น้อง อร่อยมากครับ
โอเคไอ
เอาเป็นคนตรงๆไหมเอาง่ายๆไหม
ง่ายๆเลยเนาะ แม่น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 
แซ่บๆครับพี่น้อง
ถ้าลูกศิษย์เราจะสิมาขายมาซื้อก็
เออเออ
มาขายก็มาขาย
เออคันมา
แซ่บแซ่บแซ่บครับ
ถ้ามาขายก็บ่ต้องมา
ขายบ่ต้องมาเออคันให้กินฟรีมาโลด
เอาเป็น กันตรงๆบ่ทันน่ะ
เออมันเสียเวลาเด้อ
แต่บอกว่าบ่อยากมากับพี่มาบ่อยากมาว่าสิ เอาวางสั้นเลยแล้ว บ่ยังไง
ขอบคุณค่ะขอบคุณไอ้ลูกศิษย์น้องค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ไอ้ลูกศิษย์
พี่ต่อพี่ต่อพี่ต่อ
สวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณอาจารย์แม็กกี้น้องค่ะ
โชคดีนะหลานเด้อโชคดีนะ โชคดีน้องหลา
สวัสดีละ
ครับ เอาคือกอดตาเอไอ้โหก็บอกกอดข่อยนั่นเนี่ย
กอดบอด้วยกอดบอด้วย ได้เกือบพัน คำลงเขาคงสุขสันต์
เราเรือคือทางผ่านครับพี่เอพจ็นา
ไม่ต้องบอกก คงจะรู้ หรือเป็นทางผ่านให้เธอเท่านั้น รักกันแล้วไม่ได้กัน สุดจะบันช้ำจนหดหู่ มีอย่างที่ไหน คนอยู่ไกลคว้าไปชื่นชู อยู่ใกล้ ตื่นตอนเช้า น้องสาวเอาข่าวมาบอก เราตกตะลึงแทบช็อก แล้วเธอไม่บอกเมื่อวาน ปล่อยให้ดีใจ เหมือนแม่ไก่ได้จิกข้าวสาร ฉันคงจะเป็นทางผ่าน รักนานมันเพียงกลมลม เสียใจเสียหลักอกหักอ้างว้างหน้าตาไม่อยากจะล้างปิดหน้าต่างรักจางจนคุ้ม ก่อมานมนานถูกเขาหวานด้วยเงินจะลง
อะไรก็ครับ
ได้ยินบ่
คมจนไม่ม
ได้ครับ
ลองสดีเนาะธรรมดาเนาะ
จะคม
แม่นไหมโอ้ยได้โอัเคคือเก่าอะล่ะ
ร กลอยลมสวี
เจ้าของเพลงยังไงก็คืออย่างนั้น แม่นสิเพี้ยนคำหนึ่งมันก็ยังเป็นเจ้าของเพลงคือเก่าแม่น
เลยบ่ได้ลองซ้ำว่าสิสั่นยังโบกอยู่
แม่น โอ้ยบ่ได้ฟังหมู่ได้ว่าสะดุด คือน้ำเสียงเอกลักษณ์ออกมาแล้วไหม พี่พรชัยครับ
แมวลามาเยี่ยมมาเยือนต้องขอกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะ
ครับผม
แปลงแห่งความหลังกับฝ่าพากลางใจผ่านไปเรียบร้อยครับเมื่อกี้นะครับตอนนี้พี่เอพจนากำลังลองเราหรือคือทางผ่านครับพี่น้อง
ฮักแพง
เสียใจเสียหลัก
ขอบคุณครับฝากพี่น้อง
อกหักอ้างว้าง
FC ของน้องเขมแน่เด้อครับเด้อ
หน้าตาไม่อยากจะล้าง
ช่องน้องเขมแน่พรชัยวรรณ
ครับ
หน้าต่างรักจาง
ศรี
Channel
จนคุ้
เป็นพี่เป็นน้อง
เนาะ
ม
เป็นลูกเป็นหลานอีกคนหนึ่ง
ช่อง YouTube
ก่อมา
ช่อง
เป็น
นมน
YouTube
พรชัยวรรณศรี Channel
าน ถูกเขาหวาน
ครับพี่น้อง
ตอนนี้ก็น่าจะ
ด้วย เงินจะลง
ใกล้สิถึง100คนแล้วล่ะ
โอ้
คมจน
ให้ถึง 100
ไกลแล้ว
ไม่ม
คนซะ
คีรับครับครับ
จะคม รักลอยลม
โอเคครับ
ครับขอบคุณพี่พรชัยครับนะครับ
สวีทวี
พี่เอพจนา ต่อไปครับ ต่อไป อาจจะเป็นตลกอกหักหรือเปล่าหรือผู้ใดต่อนะครับ หรือจะเป็นพี่โอพจนานะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ เพลงดังของ
รักลอยลมสวีวีวี
แต่ละคน เอ๊ะ
สดๆนะครับพี่น้องครับ
ขอบคุณครับขอบคุณแฟนคลับ FC สาวหน่อยเพชรแพงขอบคุณแฟนคลับ FC สู้หูสู้คนครับผมที่เมตตาให้กำลังใจแต่ต้น เราหรือคือทางผ่านผู้ใด เป็นคนต่อไป เออครับ
ตลกอกหัก
ครับ
ต่อไป
ตลกอกหัก เขาหูเมิด
ศิลปินท่านต่อไป
น้องโอ เจ้าผัวเขาเด้อ
มีเมียแล้ว แฟนเจ้าผัวเขาเด้อโอพจนา
ผลงานเพลงของพี่โอพจนานะครับ
พี่โอพจนาครับ แฟนเจ้าผัวเขาเด้อ
แฟนเจ้าผัวเขาเด้อของอันใดนี่ ไม่อาสยามว้าย
ผลงานเพลงแฟนเจ้าผัวเขาเด้อ
อาสยามครับบ่ได้ครับ
มือ ครับ
พี่ปล่อยฝ้ายมาลัยพรครับคนต่อไปครับ
มือซ้อคนเศร้า อารมณ์เศร้ามากกะเศร้าตัว
โอ้ออนซ่อนออนซ่อนเพลงนี้
เอามือซ่อนแล้วตลกอกหัก
มือซ้อ
โอ
บ่ได้ห้องโดดหาพี่น้องอยากฟัง
้ นี่
ให้มัน
โอ้มลูกหลาอย่าหายอย่าแอว
เอาละลูก
มือซอคนเศร้าครับนะครับ เป็นอีกหนึ่งผลงาน ว่าได้ฟังเพลงเก่าๆแล้วแบบ มีความสุขไหมพี่น้องนะครับบ่รู้ว่ามีความสุขมื้อนี้รู้สึกว่ามีความสุขหลายๆ
พ่อก็สิ
นะครับ ได้มาฟังแบบ เจ้าของเพลงเพิ่นร้องนะครับ เจ้าของเพลงเพิ่นเองเลยเพิ่นร้องดีใจหลายครับพี่น้องนะครับ ส่วนทางด้านนี้ยายสอนเนาะ <laughs> ก๊อปปี้ได้ทุกอย่างครับ แน่นครับ ก๊อปปี้ได้ทุกอย่างเลยนะครับ ได้ทุกเสียงอีหลีนะครับ ได้ทุกเสียงอีหลีนะครับ ปล่อยฝ่ายแห้งคือแห้ง จังว่าได้อยู่นำกัน <laughs> แต่กี้รู้สึกว่าที่อยู่นำสาวหมาดเนาะ
จ้าอยู่น้ำกัน จ้า
แม่นบ่
คนละแมนแมนครับแต่ก่อนอยู่กับสามารถ
แม่นแต่กี้เนาะนะครับแต่กี้ถ้าจำบ่ผิดเพราะว่าติดตามเพิ่นอยู่เพราะว่าเพิ่นอยู่กับสาวหมาดแต่กี้นะครับ
เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนครับ
ครับผมครับผมคร
โซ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 คัรับ
บขอบคุณครับผม
ว้าย ไอ้ไฟ ใช่ว่าเจ้าสุมาเล่นเป็นพระเอก
อิหยังอีก
เจ้าเป็นหยังก็มาเห็นแท็กซี่
อีหยังอีกบ้าง
บอกที่ล่ะ คอยรับว่าไรสภาพแบบนี้ คอยอุตส่าห์บอกพ่อกับแม่คอยว่าเอาคำขอโทษเจ้าของไว้นี่ อย่าไม่คอย
คือหักน้ำใจไอ้แท้
จากมือนี้เป็นต้นไป คอยกับเจ้าขาดกัน
บอกไปแต่ดีใจน้ำแท้
<laughs>
อีห่ามึงผู้สาวข่อยเนี่ย บ่เห็นกันหลายปี ฝ่าย ถ่ายอีนี่ไปเอาผัวไม่ไอดีใจน้ำเด้อบอก ให้ไปตายโคกนะไป
มันด่า มันด่ามันด่าค่ะคุณ
ไอ้ก็ฮักฝ่ายเนาะ อีมันดาก็ฮักคือกันแต่ไม่ตายเอาโคกนาซะ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณสำหรับแมวล่า ฝากวงใหม่พวกเราด้วยนะครับ วง
ปากคอกั้ง
ปะขอกั้งนะฮะ
คอกั้งเพิ่นน่ะ มีแต่ผู้น้อยๆ
ดีใจครับพี่น้องดีใจแห้งเด้อมื้อนี้
วันนอสู่
เนี่ย
หัวบ่ ของไผเขาหนีย้อนว่าไว้คือจังสี
ตากล้อง ตากล้องพี่น้อง
เขาเลยกล่าวคำอำลา
เพื่อไปสมัครเป็นตากล้องสาวน้อย
บ่
ตลกห้องไห้ ในใจ
เอาเอา
บ่มีไผ
คือบ่คือบ่
คือ ไปขายเกลือเพื่อเก่าแล้ว
สูงเล่น คนสนเส
โอ้ย
หา